กรรมธิการสมวนความเห็นครับคุณวัชรานวังขนายการเรียนท่านประธานรัฐสภาที่เคารพผมวัชรานวังขนายสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคเรีรวมไทยในฐานะสมาชิกรัฐสภาและในฐานะกรรมธิการเสียงข้างน้อยได้ขอสงวนความเห็นโดยขอให้เพิ่มเติมความเป็นมาตาสอง 5, 6, ทับ11ทัห โดยมีหลักการและเหตุผลดังนี้มาตรา2 5 6หทับ11บทับหนึ่งนั้นภายใน15บห้าวันนับแต่วันที่มีการประชุมสภาร่างรัฐธรมนูญครั้งแรกให้สภาร่างรัฐมนูญตั้งคณะกันมาธิการยกร่างรัฐรมนูญขึ้นคณะหนึ่งประกอบด้วยกันมาธิการจำนวนสี่สบาคนซึ่งมาจากสมาชิกสภาร่างรัฐมนูญที่สภาร่างรัฐมนูญมอบหมาย จำนวน35คนและบุคคลอื่นที่สภาร่างรัฐธรรมนูญตั้งจากผู้มีความรู้ความเชี่ยวชาญด้านการบริหารราชการแผ่นดินด้านกฎหมายมหาชนด้านรัฐศาสตร์หรือด้านรัฐศาสตร์ด้านเศรษฐกิจหรือสังคมหรือมีประสบการณ์ด้านการเมืองด้านการร่างรัฐธรมนูญหรือด้านอื่นๆที่จะเป็นประโยชน์ในการจัดทําร่างรัฐมนูญและอาจารย์ในสถาบันการศึกษา ของรัฐหรือเอกชนซึ่งประชุมอธิการบดีแห่งประเทศไทยเสนอจำนวนสิบคนเพื่อจัดทำร่างรัฐมนูญเสนอต่อสภาร่างรัฐรมนูญหรือดำเนินการอื่นตามที่สภาร่างรัฐรมนูญมอบหมายเพื่อประโยชน์ในการจัดทำร่างรัฐมนูญทั้งนี้ในกรณีที่สภาร่างรัฐมนูญเห็นสมควรแก้ไขร่างรัฐมนูญที่คณะกันมติการยกร่างรัฐมนูญจัดทำในเรื่องใดให้คณะกันมติการ ยกร่างร,รัฐมนูญแก้ไขร่างตามที่สภาร่างร,รัฐมนูญมีความเห็นดังกล่าวอันนี้คือหลักการส่วนเหตุผลนั้นตัวในฐานะกับผมเองและกรรมการเสียงข้างน้อยนั้นมีความคิดว่าสภาร่างร,รัฐมนูลสู้สอบนั้นที่เลือกตั้งมาโดยประชาชนผมถือว่าท่านเหล่านี้มีคุณวุฒิมีความรู้แน่นอนครับทุกท่านที่มา คัดเลือกจากประชาชนนั้นต้องเตรียมตัวมาก่อนอยู่แล้วนั้นความรู้ความสามารถนั้นผมถือว่าเป็นส่วนสําคัญและเป็นส่วนหนึ่งนะครับซึ่งจะรู้ถึงปัญหาของเขตของพื้นที่และประชาชนในเขตที่ประชาชนเลือกตั้งเข้ามาด้วยเหตุนี้ก็ผมจึงมองเห็นว่านณกกรรมการเสียงข้างน้อยนั้นเราไม่อาจจะทอดทิ้งหรือ ความต่างๆนั้นผู้มีความรู้จากสถาบันต่างๆจากคณะบดีจากอาจารย์มหาวิทยาลัยซึ่งท่านเหล่านี้มีความรู้เรื่องการทํารัฐมนูญซึ่งคัดสรรโดยสภา,าร่างรัฐสทะลที่ได้เลือกตั้งเข้ามาด้วยเหตุนี้ผมจึงเห็นเป็นอย่างยิ่งว่าเราในฐานะสมาชิกรัฐสภาหแห่งนี้จะได้ลดแรงกดดันของสังคมลงได้บ้างนะเพราะว่า ในรัฐสภาแห่งนี้ของเรานั้นมีความหลากหลายก็จริงครับเลือกตั้งเข้ามาแต่ดาภายในภายนอกน,นั้นเหตุการณ์ปัจจุบันนั้นผมถือว่าเป็นเรื่องสําคัญจึงให้คณะองคอ์กรและคณะอาจารย์ต่างๆได้เข้ามาร่วมจัดทาร่างรัฐมนูญตรงนี้กับสสรที่ได้เลือกตั้งเข้ามาควา,ามแน่นหนาควา,ามคุ้นเคยและประสบการณ์ทั้งสองฝ่ายจะได้ประสอบประสานกันดังนั้นผมขอ,อ กาบเรียนท่านประธานและสภาผ่านยังสมาชิกวุฒิสภาและสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรได้เห็นตระหนักถึงตรงนี้จุดนี้เรามาทําร่วมกันเพื่อให้เกิดความสามัคคีในข้างหน้าไม่มีแรงกดดันจากภายนอกที่เกิดขึ้นดังนั้นผมถือว่าตรงนี้เป็นจุดสําคัญที่เราท่ารัฐสภาไ้ได้ร่วมกันก็ขอความเห็นแล้วก็ ความเข้าใจในความรู้สึกของคณะกรรมการเสียงข้างน้อยและความรู้สึกของผมที่ได้ถ่ายทอดออกไปผ่านดังท่านประธานรัฐสภาและสมาชิกวุฒิสภาและสมาชิกสภาผูา้แทนราษฎรแห่งนี้ครับขอบคุณครับครับ